แต่รถคันนี้มันไม่ใช่รถพี่ มันเป็นรถหนู
ทำไมอ่ะ
มันเป็นรถของคนชื่อหนู หรือนางหนูหรืออีหนู นี่เสน่ห์อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันหมุนได้
ของแท้นะพี่หัวเกียร์หมุนได้ อันนี้คือของแท้หัวเกียร์ต้องหมุนได้
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูรถอีกคันหนึ่งที่พี่ปั้นมากับมือ
ปั้นมากับมือ
ปั้นมาแบบงงๆ
นะ
คันนี้ก็เป็นรถเก็บอีกคันหนึ่ง
รถอะไร
ไม่บอกเลยปะ
รถสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย
มันเป็นรถที่ เตี้ยๆเตาๆเหนื่อยๆขึ้นลงลำบาก ลงก็ลำบากขึ้นก็ลำบาก
โอ้ประเทศไทยมันมีอยู่ไม่กี่รุ่นหรอกลงก็ลำบากขึ้นก็ลำบาก
วิธีการลงของรถคันนี้ วิธีการขึ้นของรถคันนี้ คุณจะสัมผัสกับการที่ว่าไม่เคยสัมผัสมาก่อน
แล้วมันจะซื้อมาทำไมพี่ถ้ามันจะทุลักทุเลขนาดนี้อ่ะ
มันเป็นความตื่นเต้นอย่างหนึ่ง
คือรถอ่ะพี่เขาซื้อมาเขาก็ตอบสนองความสะดวกสบายอะไรของพี่
คือพี่ก็ไม่เข้าใจนะว่าพี่เป็นอะไรกับรถไอ้ที่มันต้องมานั่งทำนู่นทำนี่
เหมือนมีรถเหมือนเป็นธุระอ่ะ
นะ แต่รถคันนี้มันไม่ใช่รถพี่ มันเป็นรถหนู
ทำไมอ่ะ
มันเป็นรถของคนชื่อหนู หรือนางหนูหรืออีหนูหรือ
อีหนู
อะไรเดี๋ยวไปดูทำไมถึงเป็นรถของหนูไม่ใช่รถของพี่อุ้ยร้านนั้นไปไหนอะจะพามากินขนม
ไม่รู้ว่าวันนี้พี่พาผมไปไหนผมไปหมดอ่ะไปทุกที่ที่พี่จะพาไป
เดี๋ยวพาไปดูว่ารถคันนี้พี่ปั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยไปแล้ว
ตกลงเราจะไปดูก่อนหรือว่าเราจะไปกินก่อน
มันจะมีร้านขนมมาจากสิงคโปร์อยู่ร้านนึงอยู่ในปั๊มแต่น่าจะเลยแล้ว เดี๋ยวพี่จะพาไปดูที่พี่เอารถคันนี้ขึ้นมาเป็นรถของเพื่อน
อืม
ไปดูมาตอนนั้นนะเพื่อนชวนไปดูสถานที่ว่าเราจะทำอะไรกับสถานที่ของเพื่อน พอดีไปสะดุดตากับรถคันนี้เขาจอดไว้
อ่าฮะ
พี่ก็ถามว่าจอดทำไม
เกินหน่อยไม่ได้หรอยี่ห้ออะไร
โลตัสทีแรกก็ไม่ได้คิดเลยก็ไปดูเพื่อนเพื่อนเปิดร้านอาหารก็ไปนั่งดูรถเขาจอดไว้ในโรงจอดรถของเขา
ล่ะ อืม หรอสุดยอด
สวยงามเด่นมีเสน่ห์เล็กน้อย
สวยงามเด่นเป็นสง่า
ไม่เคยเห็นรถเลยเตี้ยขนาดเนี้ย
เอ้แต่แบรนด์ในนี้มันแปลกนะไอ้แบรนด์นี้มันไม่ค่อยตอบสนองกับคนที่มันใช้แบบ
เขาไม่ได้ใช้เขาเอาไว้แบบว่านั่งสวยๆ
บ้านๆทั่วไป ผมคิดว่านะแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์รถที่แบบทำรถออกมาได้ลำบากที่สุดแล้วจริงๆแม่งไม่ว่าจะรุ่นอะไร
วิธีการนั่งก็ลำบากพอตัวแล้วนะ
ผมเคย
พี่ก็ได้มาทีแรกก็จีบจีบจีบเขาบอกเฮ้ยเก็บไว้ทำไมวะอะไรเงี้ยพี่เก็บไว้ทำไมอ่ะไม่ได้ใช้ก็มาแบ่งไว้น้องๆดูแลนู่นนี่นั่นเขาก็บอกไม่ขายเขารักมากกว่าเขาจะได้มาคันนี้คือเขามือหนึ่งของเขาเลยอะไรเงี้ย
รอ เพอแปลก รักความลำบากไว้แปลกไว้แต่ละคน
เขารักของเขาแล้วพี่คนนี้เป็นคนที่ชอบเล่นรถแปลกๆเล่นรถอะไรพอหลังจากที่เราใช้ความสามารถในการสนิทเข้าไปตีสนิทเรื่องนู้นเรื่องนี้หลังจากนั้นพี่ให้หนูช่วยดูแลไหมเขาก็ไม่ให้อยู่ประมาณเกือบครึ่งปีอ้อนวอนขอร้องแทบคุกเข่าพี่ก็เขาบอกก็ได้ก็ได้เอาไว้ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรพี่ก็เห็นภายนอกก่อนเลยนะพอเขาอยู่ดีๆวันดีคืนนี้เขาบอกว่า
อ๋อ ตีสนิท เออ อ่า
เฮ้ยเปิ้ลโอเคโอเคพี่ให้เองไปดูแลแล้วกันฝากไปดูแลหน่อยแล้วกันเพราะพี่ไม่มี
เฮ้ย ไม่ยอมง่ายอย่างนั้นล่ะ
อยู่ดีๆโทรมาพี่ก็ถามว่าโทรมาถึงเกินเอาไปดูแลป่ะมาเดี๋ยวพี่สไลด์ไปให้ปุ๊บสไลด์มา
สไลด์มาให้ด้วยเหรอเสียตังค์ปะเนี่ย
สไลด์มาให้เพราะว่ารถสตาร์ทไม่ติดเก็บไว้นานมากแกไม่เคยที่จะสตาร์ท
อ่ะ ถึงว่า
รถมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะก็เลยไปสไลด์มา
ถึงว่าให้ง่ายจัง
พอสไลด์มาปุ๊บมันก็ต้องสไลด์ไปอู่พี่คนหนึ่งพี่ก๊อตที่ทำรถซุปเปอร์คาร์
รอ
ทุกคันที่พี่มีพี่ก็จะมาให้แกดูแล
รอ
อยู่แถวย่านตลิ่งชันเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันพอเจอข้างในก็แบบตกใจมากเลยซื้อรถอะไรมาวะเนี่ย ใช่ไหมพี่เอารถอะไรมาให้ฉันใช้โทรไปคือแบบอึ้งอ่ะ
<laughs>
คือภายนอกแม่งสวยมากอ่ะเข้าใจว่าภายนอกสวยพอหลังจากนั้นเต็มไปด้วยเลยว่า
ก็เขาถึงให้พี่ง่ายไง
นางหนู
เออ
นางหนูที่ว่านี่คือหนู
<laughs>
ขี้หนูเต็มทั้งคันแบบ
คือแม่งไม่ใช่คนอ่ะตอนแรกผมก็ฟังผมก็คิดว่าแม่งไม่ใช่คนอ่ะจริงๆ
ทีแรกแม่งก็เฮียเลยว่าแม่งโอ้โหแบบ
รถพวกนี้นั่งหนูที่ไหนจะนั่ง
พี่ก็คิดในใจว่าพี่กำลังยืนงงกับมันอยู่ว่าพี่จะเริ่มทำตรงไหนกับมันพอมาก็เลยพี่หนูเต็มเลยอ่ะเขาบอกอ๋อ
อืม
เรื่องปกติเขาพูดอย่างนี้เขาบอกเป็นเรื่องปกติเปิ้ลรถจอดไว้ยังไงมันก็ต้องมีหนูมีเหนอมาบ้างบอกพี่มันไม่ได้หนูธรรมดามันมาเป็นฝูงเลยนะมันมาเป็นฝูงเลยนะ
อืม นี่มันรถหรือมันกรงเลี้ยงหนูเนี่ย
ขี้ เต็มไปหมดเลยพี่ก็คิดในใจว่าเรารับสภาพแล้วแหละเพราะเราเข้ามาพี่ก็ค่อยๆทำไปทำไปทำไปเราต้องค่อยๆทำเพราะเราเริ่มจากการที่เรารักมันเราต้องใช้จิตวิญญาณในการที่เรารักมันทำค่อยๆทำเอาไปขับในห้องถนนอยากลอง
ครับ รอ
feel ไง
แล้วเป็นไง
ไอ้นั่นสายสลิงเบรกหลุด บนท้องถนนแต่ขับไม่ได้เร็วนะ
หลุดคาตีน
หลุดเลยปุ๊บพี่ก็เอาไงวะแม่งหลุด ก็ขับไม่ได้ไงก็มาทำตรงนี้อีกแล้วคิดในใจว่าแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันอีกปะวะอะไรเงี้ย
โอ้โห ครับ อืมอืมครับ
ร้านนี้เคยมาปะ
ไม่เคยครับพี่ไม่ค่อยอยู่ย่านนี้
ขนมไอยาคุณอะไรเนี่ยมันเป็นขนมของไอ้นี่ไงสิงคโปร์อ่ะปะ
คายาโทส
เราซื้อมากินบนรถดีกว่านะ
เบรกก่อนนะ เนี่ยเมื่อกี้แวบไปแป๊บหนึ่งกลับมาได้ของกินแล้วอันไหนของหนูมีไหม
นี่ไงหยิบเลย
อันนี้เหรอ
นี่เราหายไปนานมากเลยนะเพราะว่ายุ่ง
พี่นั่นแหละไปไหนเงียบกริบเลยพี่ทำอะไรบ้างตอนเนี้ย
ขายที่ดิน
ขายที่ดินด้วย
รับฝากขายฝากที่ดิน
สาวน้อยร้อยอาชีพป่ะเนี่ยพี่อะ
เราไปดูกันใกล้ถึงละ
ขายแล้วเหรอ
ใช่อีกประมาณไม่เกิน10 นาที
นี่คืออู่ที่พี่
โอ้ซูเปอร์คาร์เราพี่จะเรียกเขาว่าพี่ก๊อตซูเปอร์คาร์เข้าไปจะมีแต่ซูเปอร์คาร์รถเห็นป่ะ
ทำเหรอ โอ้โห อ่า เออ อู้ ปอช
เขาจะมีแต่พอร์ชเขาจะ
อื
นี่คันนี้
ม ไหนอ่ะ
นี่
นี่เหรอโอ้โห
เตี้ย
น้องสุด
คันดูน่ารัก
ขนมถ้วยจ้าไปพี่อ่ะ
ที่เนี่ยเขาจะพี่เขาจะทำพอร์ชทำอะไรเห็นป่ะ
เออ เฮ้ยแต่เขาเน้นพอร์ชป่ะ อุ้ยมีแอสตันด้วยว่ะมีแอสตันมาตินด้วยว่ะรถใครไม่รู้ขออนุญาตนะ
ดูเดี๋ยวข้างในพอร์ช พี่คนไหนเดี๋ยวเราไปหากัน
ไปหากันถึงแล้ว โอ้โห สวยจริงว่ะ เป็นเครื่องวางกลางเนาะ
ถูกค่ะ
รุ่นนี้เครื่องวางกลาง คนมันรักความสบายก็จะไม่เลือกรถอะไรอย่างนี้หรอก
นี่
อันนี้เป็นเครื่องอะไรพี่
เครื่อง1,800
อ่ะเครื่องโตต้า
ถูกเครื่องโตโยต้า
เครื่องโตต้า คนไทยเรียกอีลิสใช่ไหมฝรั่งเรียกเอลิเซ่
อีลิส ใช่ มันจะมีที่เขาบอกว่ามาจากคำว่าอีลิเซ่แล้วเขาก็เรียกเป็นอีลิสมาถึงรถคันนี้เราบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้เป็นรถ
ใช่
Lotus Elise นะคะ ชื่อย่อจริงๆมันเป็นชื่ออีลิซ่าอีลิซ่าเนี่ยเป็นชื่อของหลานสาวของประธานบริษัทที่เขาผลิต Lotus คันนี้ขึ้นมา คันนี้เนี่ยมันจะมีประมาณ 3 รุ่น
อ๋อ
มันเป็น Lotus Elise มันจะมี3รุ่นนั่นแหละคือคันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่
อ่าครับผม
1 มันจะใช้คำว่า
อืม
S1 ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อยู่ประมาณ 1,800 ซีซี
อ่าครับ
น้ำหนักตัวรถคันนี้พี่ว่าอยู่ประมาณ700 720ถึง25 โดยคันนี้เนี่ยเป็นตัวเครื่องที่วางกลาง
วางกลางเลย
ใช่วางกลางแล้วขับเคลื่อนด้วยล้อหลัง 2 ล้อหลัง
อ่าครับผมอืม
นะคะ ตัววัสดุของตัวรถเนี่ย
ครับ
มันเป็น
อลูมิเนียมแล้วก็คาร์บอน
อลูมิเนียมคาร์บอนก๊าซ
อ๋อ
ผสมกับอลูมิเนียม
ข้างในพี่
ข้างในภายในเรามาดูภายในกัน
ครับผม
ภายในของตัวรถวิธีการขึ้นของรถพวกนี้เนี่ยคือบางคนเนี่ยก็ไม่รู้จะขึ้น
เอาผมต้องไปดูทางนู้นใช่ไหม
ใช่คือคนอาจจะงงว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นท่าไหนแกบางคนก็จะอย่างนี้ อย่างนี้
ถ้าขึ้นได้ก็ไม่ผิดหรอก
อย่างนี้ปุ๊บมันจะยังไงวะมันติดหัวอย่างนี้ วิธีการขึ้นของรถพวกนี้คือหนึ่งเราต้องนั่งอย่างนี้ก่อน
ครับผม ครับ
หย่อนตัวเองลงไป
อืมอืมหย่อนปึ้งลงไป
นี่ปุ๊บ เอาขาเข้ามาทีละข้าง เดิมเลย
ครับ
รถคันนี้จริงๆได้มาเนี่ยอย่างที่บอกว่าสภาพเนี่ยจริงๆคือเดิมสวย
ครับ
body คือของเขาเดิมทั้งคันเสน่ห์ของมันคือเนี่ยกระจกหมุน
อ่าครับ
นี่เห็นปะ
<laughs> นี่คือเสน่ห์ใช่ไหม
เฮ้ยพี่ชอบตรงนี้แล้วดูดิ น่ารักอ่ะ
เออมันทุกอย่างมันเล็กไปหมดอ่ะ
คือทุกอย่างคือดูดิ คือเขาออกแบบมาโอเคอ่ะแล้วคือพอเรามานั่งปุ๊บเนี่ยเราเหมือนกันเรานั่งรถแข่งเลย
ทุกอย่างมันเล็กไปหมด คนมันชอบอ่ะ
คือด้วยที่ว่าการ save ตัวเนี่ยด้วยเบาะพี่ว่ามัน safe ด้วยตัวไหลตัวอะไรพี่ว่านั่งแล้วมันกระชับ
เบาะทรงแบบ
เนี่ย
bucket seat นะพี่
มันโอเคเลยเนาะ
มันรับเลยนะ
แล้วก็หัวเกียร์ที่บอกว่าอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
ครับผม
บางคนจะขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น
อ่า
นี่เสน่ห์อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันหมุนได้
ครับ <laughs> ของแท้
หัวเดิม
ของแท้
ของมันของแท้ของมัน
ของแท้
นี่
ของแท้ต้องหมุนได้พี่
มันจะปั๊มเลยครับว่าคำว่า Lotus
ครับผม อืมถ้าเป็นบิ๊กซีไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวผมขอไปดูทางนู้นแป๊บ
เนี่ยยังเดิมๆคือตรงเนี้ยพี่ว่ามันเดิมจริงๆรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นเป็นหลังคาผ้าใบคือหลังคา
อืม
cabriolet
ครับ
แต่มันจะมีสองหลังคาตัวนี้ก็คือตัวนี้มันใส่หลังคาแข็งไว้ส่วนผ้าใบมีไหมมีเดี๋ยวพี่ไปหาก่อน
แต่ตัวนี้หลังคาแข็งไง อ่ะ
พี่เขาไปหาก่อน
แต่มันมาใส่ได้ใช่ไหมล่ะ
มันมาใส่ได้คือมันสามารถถอดแล้วก็ใส่เป็นหลังคาผ้าใบได้
อ๋อ
รวมๆเนี่ยคือเบาะนี่ถือว่ารถประมาณ20กว่าปี
ครับ
เบาะพี่ไม่ได้หุ้มใหม่นะ
หนึ่งอะไรนะ19
เป็นตัว S1
ครับ
จะผลิตตั้งแต่ปี 1995 ถึง
ครับ
2000
ครับ
แต่รถคันนี้ปี 1996 อ่ะอย่างที่บอก
ครับ
1996 เครื่อง
ตัวนี้คือ1996
1,800 ใช่ 1,800 ซีซีอัตราเร็วความวิ่งได้ประมาณ 120 แล้วก็เบาะเนี่ยคือมาเนี่ยอย่างที่บอกพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย คือตอนนี้คือความสมบูรณ์ของตัวรถก็คือแค่มีแค่สะดุดนิดหน่อย คือตอนนี้คือรอพี่ก็มาทำเพื่อให้รถอ่ะมันเสถียรแล้วก็ให้รถอ่ะ
เครื่องอาจจะต้องจูนนิดนึงใช่ไหมล่ะ
ใช่รถมันก็ยังมีเครื่องยนต์แบบกระเพื่อมบ้างนิดหน่อยอย่างอื่นก็คือเซ็ตไม่น่าจะมาก
ครับ เอาผมถาม
ตรงนี้ ก็วางของได้
พี่แบบไม่อวยเลยนะแม่งเป็น daily use car ได้ป่ะคือใช้ทุกวันทุกวันได้ป่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
แบบไม่ต้องอวยเลยนะ
ไม่ได้คือไม่ได้คือไว้สำหรับขับแบบเสาร์อาทิตย์
เอาตรงๆพาแฟนไปเที่ยวกินลมชมวิว
ใช่แล้วก็เป็นเดี๋ยวรถติดนะเพราะว่าหนึ่งเมื่อยขาบางคนคือไม่ถนัดกับเกียร์ธรรมดาเพราะเดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยขับเกียร์ธรรมดากันจะปวดขานิดนึงแบบเร่งพวกนี้เครื่องยนต์มันแรง
อยากไปซิ่ง อืม อืม อืมอืมอืม
ถ้าเกิดเครื่องเบาปุ๊บมันก็วอด
ต้องพกยานวดไปด้วยอะ
ใช่
เหมือนพี่นั่งอยู่ข้างเคสซีป่ะ
เหมือนเคยเห็นเรือแบบว่าเรือแจวอะเรือไอ้ที่มันถีบเรือถีบอะคล้ายๆกันเลยว่ะดูเขามาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ เป็นไง
นี่ยังโอเคนะนี่ทีแรกตรงเนี้ยเนี่ยเปิดมาข้างหลังเนี่ยเต็มไปด้วยหนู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 
เหรอแต่สิ่งที่ผมเห็นนะพี่คือรถคันนี้ก็คือแม่งภายในแม่งอลูมิเนียมไปหมดเลย
ใช่มันเป็นอลูมิเนียมเขาบอก
จุดแรกอะที่พี่เห็นน่ะก็คืออะไรบ้างที่พี่ทำมา
พี่แทบไม่ทำอะไรเลยรถมันเดิมๆมาจริงๆเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะ
ลองดูพี่ เฮ้ยแต่ถือว่าใช้ได้อ่ะ พี่อยากนั่งมั่งอ่ะ
มา
ได้ปะ
เข้ามา
ได้เหรอ
นั่งเป็นเปล่า
เอ้ยเอาแล้วกู งานไม่หาแต่เรื่องอ่ะ ว้าย อ้าย โอ้ย งานไม่หาแต่เรื่องนี่ไง งานทุกคน บอกเลย
เป็นไงภายในเย็นไหมเนี่ย
แอร์เย็น แอร์ได้อยู่ได้อยู่แอร์ได้อยู่
แอร์ได้อยู่
เฮ้ยแสดงว่าเขาก็ดูแลดีเนี่ยทุกคน ดูดิ
ถึงบอกรถคันนี้ภายโอเคหมดเห็นป่ะทั้งเบาะทั้งอะไรคือไม่ได้ไม่ทำอะไรมันอย่างที่บอกว่ามันมีแค่หนูมา นางหนูครอบครองช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้คุณเปิ้ลจะมาครอบครองแล้วนะเจ๊
เอ้ยคุณเปิ้ลไล่นางหนูแล้ว
ใช่ ไล่นางหนูไปหมดแล้ว เนี่ยหลักๆคือพวงมาลัยเห็นป่ะเดิมคือแบบว่าเดิมๆมันไม่มีอะไรมากเลยมากมาย
โอ้แต่แบบมุมมองแม่งเตี้ยมากอะ
คือมันแข็งมากอะ เฮ้ย ถือว่าเขาดูแลรถใช้ได้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยดูเด็กมันก็จะล่อไอ้นี่ก็จะหลุดไอ้นี่ก็จะเหนียวนี่ไม่มีนะดูดิ
สิ่งที่สำคัญคือที่เราเห็นก็คือแม่งเป็นในนี้หมดเลย
แอร์เย็น ดูดิ
อลูมิเนียมหมดเลยดูดิ
หามาก แต่คงยังไม่ลองนะ
ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเนี่ยดูดิอย่างสติ๊กเกอร์อะมันก็ยังอยู่
ใช่ ภายนอกโอเคเนาะ
สวย
ใช้ได้ป่ะคันนี้แต่ไม่กล้าพูดเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวพอทำขึ้นมาปุ๊บรักแล้วทำไมถึงขายเราเอาอย่างนี้ดีกว่าเราแค่บอกว่าวันนี้เนี่ยเราได้รถที่เราอยากเก็บ
ใช้ได้ อืมครับ
เพื่อมาจอดที่แกลเลอรี่พี่
แกลเลอรี่
แต่วันหนึ่งถ้ามีลูกค้าที่พี่ถูกใจพี่อยากให้เขาไปดูแล
ครับ อย่าเรียกว่าลูกค้าดิพี่เรียกว่าคนรักใช่ป่ะ
คนรักรถสไตล์เดียวกับพี่แล้ววันนี้เข้ามาคุยคือมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเข้ามาคุยแล้วพี่โอเคอย่างเงี้ยพี่มีความรู้สึกว่าเราควรจะให้เขาเอาคันที่เรารักหรือรถที่เรารักอะไปดูแลต่อเหมือนกับเราเลี้ยงน้องหมาอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ครับ อืม
ถือว่าแอร์เย็นเนาะคันนี้สภาพใช้ได้
แอร์เย็นแอร์เย็นแล้วก็ จุดพีคเลยพี่ อันเนี้ยผมชอบมากเลย เกียร์ธรรมดาว่ะ ของเดิมด้วยนะ เนี่ย Lotus ด้วยนะ ของแท้นะพี่ หัวเกียร์หมุนได้ อันนี้เรื่องจริง <laughs> อันนี้คือของแท้หัวเกียร์ต้องหมุนได้
แล้ววิธีการขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูทางนู้นแป๊บนึง วิธีการขึ้น
เราก็เอาขาออกมาก่อนนะครับสองข้าง
ส้นสูงนะฮะ บอกเลยนะครับตอนนี้
ส้นสูงนะครับ เราจะจับตรงไหนก็ได้เท่าที่เราถนัดเอาหัวออกมา
ออกลูกไปทางเก่งแต่แล้วอ่ะ
เอาหัวออกมานะครับ แล้วก็ดันตัวเองมา หลังจากนั้นนั่งพักเหนื่อยสักนิด
ผู้เล่น
ไม่พี่แม่งออกง่ายจังวะ
นี่เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องวางกลาง
ร้อน
ร้อนนะเนี่ย
ร้อนร้อนฮะร้อน
อันนี้สวยมากเลยที่เติมน้ำมัน <laughs> คือ ไม่หายนะคะ เพราะว่ามันต้องมีกุญแจล็อกไว้
มันเหมือนซาลาเปาจริงๆนะ ดูเด็
ไส้อะไรดีว่าหมูแดง
แล้วมัน เป็นไง ชมสบายใจแล้วยัง
สบายใจแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ
เหรอ
ก็เดี๋ยวรอทางอู่ของพี่ก๊อตเนี่ยเขาเซตระบบของเครื่องยนต์อีกนิดหนึ่งวันนี้ก็มีประมาณนี้ ให้เพื่อนๆที่กำลังชมช่อง YouTube ของ Apple Story มาดูกันว่าวันนี้เรามาเยี่ยมชมรถคันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่เก็บไว้
ครับ
ครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นรถอะไรเดีย
รถอะไรพี่
RX-7
มีด้วยเหรอ
มีสีฉูดฉาดเด่น และเราจะมาดูกันว่ารถคันนั้นก็เป็นรถเก่าอีกเหมือนกัน วันนี้ขอฝากคนที่ชม Apple Story ดูนะคะว่าวิธีการทำรถคันนี้ หรือว่าการได้มาของรถคันนี้กว่าจะมาเป็นรูปเป็นร่าง ขอขอบคุณสถานที่เป็น อู่ศูนย์ซ่อมรถซุปเปอร์คาร์นะคะ ใครที่อยู่แถวเส้นตลิ่งชันกำลังหาที่ซ่อมหรือทำเกี่ยวกับรถซุปเปอร์คาร์ที่นี่ไว้ใจได้แล้วก็ราคาคุณภาพ
อืม โอเค
นะคะ เจ้าของชื่อพี่ก๊อตน่ารักมาก หรือถ้าเกิดใครอยากรู้ตรงไหนโทรเข้ามาหาเปิ้ลได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะบอกพิกัดให้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
อ่า โอเค
แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวยังไงฝาก EP นี้ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันได้นะคะบ๊ายบา
ครับไป
ยสวัสดีค่ะ
Like a rodeo, right like a rodeo, baby. I wanna feel your body on top of mine.